สวัสดีค่ะ Nitnoi kanom Thai นะคะ ขนมไทยในประเทศเดนมาร์กค่ะ กำลังทำขนมอยู่จะผสมแป้ง เอ้า แป้งหมด แต่พอดีเราโชคดีนะคะ บ้านเรามีมีร้านขายของไทยอยู่ใกล้ๆบ้าน เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ ว่าไปซื้ออะไรบ้าง นี่ค่ะ เราจะไปซื้อ เราจะไปซื้อของตรงนี้ ร้านอยู่ตรงนี้เองค่ะ เดินไปแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ครับ จากบ้านก็เดินไป ไฟแดง ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงข้ามกับ ตรงข้ามกับตรงนี้เอง ตรงข้ามกับไฟแดง ร้าน ร้านอยู่ข้างหน้า แล้วก็ถ้าหัน หันไปบ้านก็จะอยู่ตรงนี้เอง สีฟ้า ใกล้มาก ที่ถึงก็จะมีร้านขาย ขายผักผลไม้ เมลอน แตงโม เยอะเลยค่ะ องุ่นอะไร โอ้ย ของเยอะแยะมากมาย ส้มแอปเปิ้ล มะนาว เยอะแยะไปหมด แล้วก็แตง เรามาถึงแล้วแป้งไทย ก็เป็นร้านของเอเชียของไทยซะส่วนมาก มีหมดค่ะ เครื่องปรุงไทย หอมกระเทียมเจียว แป้งข้าวเจ้ารสดี แป้งขนมชั้น อันนี้ก็อะไรนะ ผงวุ้น โอ้ย เดี๋ยวนี้มีหมดค่ะ แป้งข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ขนมครก นี่ เดี๋ยวเราจะมาซื้อ แป้งตัวนี้ หนึ่งห่อ สามสิบห้าโคน มีหมดอ่ะ มีข้าว ปูอัด เนี่ยขนม เอ่อ อะไรนะ ขนุน ข่าตะไคร้ มะกอกยังมีเลย เห็ดต่างๆ ตะไคร้
ปลาร้า ซอสต่างต่าง พริก มีหมดทุกอย่าง
เออก็กลับบ้านแล้ว ก็ เดินแป๊บเดียวประมาณหนึ่งนาที มาค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วมาดูกันว่าได้อะไรมาบ้าง ก็ นี่เลย ก็ที่จริงจะไปซื้อแป้งตัวนี้ค่ะ แต่ว่าร้านของหมด ปกติถ้าซื้อก็จะซื้อทีสิบถุงหนึ่งลังอะไรอย่างนี้ แต่มาสองถุง เห็ด เดี๋ยวเอามาแกงค่ะ มาแกงกับเห็ดเผาะเนาะ แล้วก็ซอสซีอิ๊วต่างๆ แล้วก็กระเทียมดองชอบกิน แล้วก็นี่ค่ะ ต้นหอม <laughs> ยาวใหญ่มาก ก็แค่นี้ค่ะทั้งหมดหมดไปแปดร้อยสิบห้าบาท นะครับ